สวัสดีครับวันนี้นะครับกับบรรยากาศตอนฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในบ้านนี้จัดโปรเสร็จหรือยังนะครับผมเนาะตอนนี้นะครับผมตอนนี้มีรถใครมานะครับ เป็นรถใครก็ไม่รู้นะครับผม ค่อยบ่ฮู้จักนะครับผม ไม่รู้เขามาทำอะไรนะครับเขาขี่วนไปวนมาอยู่นี่2 รอบ3 รอบแล้วครับผมแล้วก็มาจอดอยู่หน้าบ้านลุงแล้วครับรถใครครับรถใครครับ จอดอยู่หน้าบ้านลุงนะครับ รถใครครับเนี่ยมาจอดอยู่หน้าบ้านลุงครับนะถอยไปถอยมาแล้วนะครับ ถอยไปถอยมาแล้วรถใครครับเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปเปิดดูข้างหลังรถเขานะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูอยู่ข้างหลังเปล่า อยู่ข้างหลังเปล่า อยู่ไหนอะ
เอาทุกคลิปไปนะ
เอาทุกคลิปดีครับ
โอ้โห
รถผู้ต้องสงสัย
มึงเอาทุกคลิปไปนะชิด ฝากช่องด้วยฝากช่องก่อน
ว่า ช่องอะไรครับ
ฝากช่องด้วยช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว
บอกตอนไหนครับ
ค่อยบอกเจ้า
อ่ะโอเคครับ
วันนี้มีเมนู
เมนูนะครับ
มีหมึกมีกุ้ง
ฝนตกนะพี่
มีหอย
ฝนตก
กินอะไรบ้าง
โอ้
นะซื้อมาให้ฝากป้า
ฝนตก อ๋อ
ป้าแกกำลังวุ่นวายอยู่ไหน
ห่อหมกห่วงมาเอามาฝากป้า
ครับวันนี้เรา
แล้วกินมังด้วยนะ
เอาวันนี้วันพระด้วยพี่แล้วพี่ซื้อมา
เบาเบา แอบลุงแต่เราไปดูหลังบ้านก่อน ไปดูก่อนฝนตก
อยู่ไหนอะ
อยู่หลังรถไป
อ๋ออยู่หลังรถนะ
ก็ลุงกำลังวุ่นวายอยู่ครับลุงกำลังวุ่นวายอยู่
เออวันนี้วันพระเออแล้วซื้อมา
ลุงกำลังวุ่นวายอยู่ครับมา
โอ้โห เอาตายแล้ว
ลุงกำลังวุ่นวายอยู่ FC ใจเย็นๆดูนะดูรู้สึกไงวะ
โอ้ยครับ
เห็นไหม
เอามาถือกล้องให้น้ำเนี่ย น้ำถ่ายพอน้ำ
มีถ่ายให้ชิดหน่อยลูก ชิดปิดลูก
พี่ถ่ายมา
เดี๋ยวเช็ดน้ำก่อนเช็ดน้ำก่อน
อุ้ย
นี่ก่อน ไม่โดนเสื้อ
มาเดี๋ยวถือให้ไปจัดการ
อ่ะ
นี่ของผม
เดี๋ยวที่ถ่าย
โดนเสื้อปะเนี่ย
FC เดี๋ยวนี้ก็ มาถึงบ้านแล้ว
เบิ้งครับเบิ้งครับรถใครก็ไม่รู้
กำลัง ลุงกำลังนั้นอยู่ไม่โดนไม่โดนเสื้อไม่โดน
เข้ามา
กำลังไลฟ์สดอยู่ใจเย็นๆอย่าวุ่นวายอย่าโวยวายนี่อย่าโวยวาย ลุงกำลังทำอะไรอยู่แป๊บนึง FC ครับใจเย็นนะครับโอ้ยนะครับ FC ครับโปรมากมายครับโปรมากมายของ TP Skincare นะครับลุงจิมมี่ก็นั่งอยู่นู่นครับลุงจิมมี่เห็นไหมครับ
ครับ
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 ก็ขอบคุณ
ครับ
FC ท่านที่เข้ารับชมนะครับตอนนี้เรา
ครับ ครับ
กล่องสุ่ม
ครับ
แล้วครับ FC
ครับ
กล่องสุ่มถึงแล้วครับ FC ตอนนี้เราก็ ถ่ายเบื้องหลังเขาทำอะไรกันอยู่
ครับ
นะครับ เราเข้าหลังบ้านไหม ฮะ
อืมแล้ว
ไปอยู่ปะเดี๋ยวเราไปเข้าหลังบ้านครับ
ต้องไปเปิดต้องไม่ขอล็อกหลังบ้าน
เปิดได้อยู่
มันไปได้เหรอ
เป็นไงวะ เข้าเลย
ไปเดี๋ยว
นี่เข้าไป
ทำงานกันอยู่
เหลือโปรเดียวนะครับโปรแถมเสื้อนะครับตอนนี้เหลือจะครับขายคนละเสื้อนะครับ เสื้อเหลืออยู่2 4 6 8 10 12 XL เหลือ14ตัวนะครับ
ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ครับ
XL เหลือ 14ตัวนะครับ
ไปดู ลุงบอกของโปรครับดูครับ
900บาทนะครับ 900บาทนะครับ790 นะครับเสื้อมัดย้อมครามนะครับ
โอ้มันจัดโปร
299นะครับ299นะครับมูลค่าก็1,000 กว่าบาทนะครับเราขายที่900นะครับรวมค่าส่งเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับ
เขาทักเขาหน่อย
เอาไปดิ ไปครับ ของผู้ใดขอทางนี่ครับ ขอทางนี่ครับลุยเลยได้ครับ
รับเลยจนรับครับ
เหลืออีก29 นาทีนะครับ
พี่น้องขอบันเขาอยู่ ไวอยู่ครับ
ตอนนี้ลุงจิมมี่แจ้งมาเหลือ29นะเหลือ29 นาทีนะโปรก็จะหมดเลยตอนนี้
ครับผมสวัสดีครับฝากซ่องชิดปากแปรหน่อยเด้อครับเด้อ
ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือเสื้อนะครับ เอาชิดไปนอนหน้ามาบอก
ฮะ
ครับโปรเสื้อเหลือแค่นี้นะครับโปรเสื้อนะครับ เสื้อมุกดาหาร S เบอร์ S นะครับสีส้มนะครับสีเหลืองสีส้มนะมุกดาหารนะครับ
เหลือแค่เสื้อแล้วนะฮะ
เสื้อมัดย้อมครามเหลือ12ตัวนะครับ12ตัว
เหลือ12ออเดอร์
สีแดงของมุกดาหาร XL เหลือ2ตัวนะครับ
เหลืออีก12ออเดอร์นะครับจบนะฮะ FC ปิด
ใช้ไป3 ครั้งนะครับใช้ไป3 ครั้ง
ตัวนี้เพิ่งมาครับตัวนี้เพิ่งมานะครับ
ฝนตกฝนตกเมื่อกี้ฝนตกฝนตก อย่าลืมนะฝากให้ชิดปากแปรด้วยนะครับผม
จ็อบให้หน่อยนะ
ซื้อให้ผมทา
ครั้งนะ
ซื้อให้ชิดปากแปรด้วยนะครับผม
หมายเลขบัญชีไปแล้วบอกธนาคารเรียบร้อยธนาคารกรุงไทย
หลังบ้านลุง
เข้าไปธนาคารที่
ลุง
โอนไม่ละวันนี้นะมันสิได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทาไม่ได้ทา โอนเงินมาให้ผมนะครับซื้อครีมบอกว่าลุงจิมมี่
ลุงพลครับ ส่งเยอรมันค่าส่งเท่าไหร่ครับ
ส่งเยอรมันมินเช็คดูสิครับ
วุ่นวายไหม
วุ่นวายมาก
แป๊บเดียวอะครับกระเป๋าหมดกระเป๋าหมด
กี่กระปุกพี่
นี่ครับตัวปวดมาแล้วครับนี่ครับ
เยอรมันอ่ะ
นี่นะครับทีมทีมกินนะครับ ฝากด้วย
พาลุย Channel ต้องไงครับจ่ายไปก่อนแปลว่าอะไร
ให้ลุงจ่ายก่อนไง
จ่ายก่อน
เออแล้วก็โอนให้ลุงที่หลัง
โอ้โห
ตอนนี้กำลัง คุยเรื่องส่งของส่งอะไรกันอยู่นะ
นี่ครับ FC
ส่งเยอรมันนะเท่าไหร่
เยอรมันส่งครีมไม่ได้นะ
ส่งเท่าไหร่
เขาบอกว่าส่งไม่ได้นะเยอรมันอ่ะ
สั่งมาเด้อพี่น้องรับแล้วนี่
เยอรมันส่งครีมไม่ได้
ทำไมส่งไม่ได้ครับ
รับแล้ว
รับแล้ว
ไม่มีใครสั่งรับเลย
เคยส่งไหม
ว่าเป็นแต่เล็ดตนแท้
บอกเจ้าแล้ว
เคยส่งครับเยอรมันเคยส่งอยู่
เยอรมันเคยส่งนะครับ
สั่งได้ครับเยอรมันสั่งได้นะครับ แต่ว่ามีอเมริกาค่อนข้างยากนิดนึง อเมริกาตรวจสอบเยอะแต่เยอรมันส่งได้ปกตินะครับ
อ๋อเยอรมันส่งได้นะครับ
สั่งมาได้เลยครับเยอรมันเคยส่งอยู่ครับ
แมนบอก
ส่งมาสักเทรลเลอร์
ส่งยังครับ
ส่งให้
ฮะ
ส่งยังครับ
ส่งใจไปกับนก
สนใจโปรสองค่ะ
ค่าส่ง 1,100 บวก
ราคาเท่าไหร่
ครีม
สองกระปุก
TP Skin ค่าส่ง
กระปุกสองกระปุกเนี่ย
ค่าส่ง
บวกค่าครีมก็อยู่ที่
ส่งได้อยู่เด้อส่งได้อยู่เด้อคุณปราณีครับ
อยู่ที่ 1,890ใช่ไหม
เมื่อกี้1,100
โอ้ยขอให้ออเดอร์ปังๆวันนี้แม่พี่น้อง ผมพุ่งเดียวก็ยังไม่ได้อยู่
นะครับหมดแล้ว
เหลือเสื้อ
เหลือเสื้ออย่างเดียว
ว่าปังยังไงครับ
กระเป๋าก็หมดนะเหลือแค่เสื้ออย่างเดียวนะฮะเหลือโปรตัวนี้นะ FC
ผมยังตกใจอยู่เลยป้าแตนจัดโปรแล้วค่อยยังมาคุยกันก่อน
นี่นะฮะเหลือโปรตัวนี้อย่างเดียวเลยครับตอนนี้นะครับ ที่เหลือหมดแล้วนะครับ
ลุงบอกเลยว่าส่งทุกประเทศแต่ว่าอเมริกา
ที่เหลือหมดแล้วนะฮะกระเป๋าถ้าคุณอยากได้สองกระปุกจริงๆคุณจัดไปเลยเสื้อสองตัว
ให้อเมริกามารับเอง
นะครับแล้วก็ครีมสองกระปุกนะฮะ
ต้องให้อเมริกาบินเข้าเยอรมัน
อเมริกา
คนนี้ก็นั่งแนมหนาไปพี่น้อง
ใจเย็นนะครับ
แนมหนาไปปิ๊บ
เข้ามาครับ
ใจเย็นไม่ได้ครับ
ปวดหลังแทน
สนุกสนานกับโปรทีสกินนะครับขอบคุณครับคุณอัญชลีนะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่า
ส่งได้นะส่งได้นะ เยอรมันส่งทีมไม่ได้นะครับวางกัน
เพื่อโปรนี้นะ
เขาบอกว่าส่งได้ครับส่งได้
โปรหมด5 โมงเย็นวันนี้นะครับใช่ครับ เพื่อที่จะป้องกันนะครับ การที่จะ
เหลือโปรเสื้ออย่างเดียว
มีตัวแทนท่านอื่นนะครับ ที่นำทีพีสกินนะครับ ไปขายเนาะ ไปขายที่เป็นตัวแทนนะครับ ถ้าเราทำจัดโปรอย่างนี้ยาวๆนะครับ มันจะทำให้ ตัวแทนท่านอื่นอาจจะ ขายสินค้าไม่ก็ได้ก็จะตำหนิ กันเองนะครับ ก็จะเป็นปัญหานะครับเราก็ต้องป้องกันไว้นะครับ ไม่อยากให้ตัวแทนท่านอื่นนะครับ มองว่าเอ๊ะทำไมมีสินค้าหลายตัวก็จัดเอาจัดเอาอย่างนี้นะครับ
FC ประเทศนอร์เวย์
ที่อยากจะให้นะครับ
ครับผมใครอยากได้เสื้อเบอร์ XL นะครับ อันนี้เสื้อผ้าคามนะครับ เป็นรูปหัวใจครับ <laughs> แล้วคือไปหันไปหาเจ้าของมัน <laughs> นี่ครับ รูปหัวใจเด้ออันนี้รูปหัวใจเด้อรูปหัวใจเด้อครับ
เออเดี๋ยวบ่มีแนวเว้าน้ำมู
900 บาทบ่
บ่ได้ซื่อๆอยู่
แถมเสื้อ 900 บาทนะครับ คุ้มครับผมแค่ค่าเสื้อนี่ก็ โอ้299 แล้วครับ เสื้อมูลค่า 299 นะครับครีม 1 กระปุกนะครับครีม 1 กระปุก 900 บวกค่าส่งวะเนี่ย
ครับรวมค่าส่งแล้วครับ
เอาเสื้อไปตัวนึง เอาเสื้อให้ป้าหน่อย
อันนี้รวมค่าส่งแล้วนะครับ
ชั่วโมงครึ่งมาสวัสดีกันเยอะมาสวัสดียังนี่
อันนี้900 บาทนะครับผมส่งเลยนะครับ
ชื่อของยังมาสวัสดีกัน
รวม
900 บาทพร้อมส่ง
ค่าจัดส่งแล้วนะครับ 900 บาทนะครับ
เอาสวัสดีครับ
รู้สึกว่า
เหลือเสื้อนะครับ
ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
กี่อันแล้วนะ